คือปกติถ้าเป็นเรา นั่งอยู่น้องไบร์ท อุ๊ยมันสาบ
ค่ะ
ถูกไหม โอ้โห อันนี้เป็นปรากฏการณ์แปลกดี
อืม
มาดูเรื่อง ยังไม่ทานข้าวใช่ไหมรีบนำเสนอเลยดีกว่า ผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่ง ไปเจอรถยนต์คันหนึ่งมีขยะอยู่เต็มคัน ยิ่งซูมเข้าไปดีถึงขั้นขนาดขนลุกเลยเหมือนรถแมลงสาบ
เพราะว่าแมลงสาบยัวเยี้ยไต่อยู่ในรถเต็มไปหมดเลยอะค่ะ คนโพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่างงสุดๆ รถใครเนี่ย แล้วขับยังไงจะบ้า เนี่ยค่ะ
ดูคลิปฮะ
แต่มันคืออะไรนะ จริงขับไงวะเนี่ย
โอ้ย ฮะ นี่
แล้วจะเปิดรถออกมาแล้วแมลงสาบมันจะบินออกมาไหมวะ ดูดิ เต็มเลยอะ
โอ้ย
งงมาก
ฮะ งงไหมงงสิ
ค่ะ
ท่านผู้ชมไม่เห็นหน้าคนขับใช่ไหม
คือรถมันจอดอยู่ในอาคาร ซึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นอาคารไหนหรือว่ามันเหมือนห้างหรือเปล่าห้างไหนเนี่ยค่ะ
หรือจอดทิ้งเอาไว้มันก็ไม่น่าจะเข้าไปสุมกันได้อย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ย คือปกติถ้าเป็นเรา
แมลงสาบ
นั่งอยู่น้องไบร์ท อุ๊ยมันสาบ
ค่ะ
ถูกไหม โอ้โห อันนี้เป็นปรากฏการณ์แปลกดี
อืม
ยังไม่รู้เจ้าของรถเป็นใครและทำไมถึงเอา ขยะมาใส่ในรถมากขนาดนี้แล้วขับรถอยู่ได้ยังไง แมลงสาบเต็มรถไปหมดเลย